มาแล้วครับสูบเครื่องสูบดูเครื่องสูบนะครับ ย้ายแบบวิธีทางลัดครับ เพื่อที่จะมาสูบน้ำล็อกนี้นะครับ หลังจากที่ยกท่อมาเสร็จเรียบร้อยนะครับติดตั้งสูบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาชมการสูบน้ำ นะครับสวัสดีครับ นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม เพจของหจก.TIANCHAI 2526นะครับ คลิปนี้นะครับ จะพาท่านมา ชม การขนย้ายเครื่องสูบ นะครับ ขนย้ายเครื่องสูบจาก ที่บริเวณ ที่สูบเสร็จแล้วแล้วก็ขุดแล้วเรียบร้อยนะครับ ย้ายมาอีกล็อกหนึ่งก็ การที่ขุดลำห้วย เพื่อไม่ให้ความเดือดร้อนเกิดกับชาวบ้านที่ต้องใช้น้ำนะครับอยู่ในลำห้วยก็คือต้อง ทำให้เสร็จทีละล็อกทีละท่อนนะครับเนื่องจากว่าพื้นดิน ตามภาคอีสานนะครับจะมีพื้นดินที่ ความสูงความต่ำไม่ค่อยเสมอกันนะครับ น้ำก็จะขาดถ้าเกิดเราไม่ทำทำนบกั้นไว้นะครับเพราะนั้นนะครับก็ต้อง เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ ให้กับชาวบ้านนะครับเราก็จะพยายาม เก็บน้ำให้มันเหลือเท่าเดิมหรือเหลือ หรือสูญเสียน้ำ น้อยที่สุดนะครับเราก็พยายามเก็บไว้นะครับหลังจากทำล็อก ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ สูบอีก ล็อกฝั่งทางนี้นะครับมา เก็บไว้ยังล็อกที่ทำเสร็จแล้วนะครับมาแล้วครับกำลังใช้เจ้า SANY SY 200นะครับเป็นตัวที่ ย้ายสูบมานะครับ ย้ายเครื่องสูบนะครับ ใช้เครื่องสูบเนี่ยใช้เครื่อง ฮิโน่นะครับแล้วก็ปาก 14 นิ้ว นะครับ ใหญ่นะครับสูบน้ำได้รวดเร็ว นะครับมาเลยครับมองไกลๆนะครับ เครื่องสูบ เป็นเครื่องสูบที่ใหญ่มาตรฐานนะครับเครื่องใช้เครื่องฮิโน่6สูบนะครับตัวนี้ นะครับแรงมากครับ มาแล้วครับ หลังจากย้ายมาเสร็จติดตั้งเสร็จ นะครับก็จะทำการสูบน้ำ ทั้งคืนนะครับคืนนี้ นะครับ ความยาวของล็อกนี้ประมาณ300 เมตรนะครับที่ทำเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็มาทำต่ออีกล็อกหนึ่ง นะครับ ท่านผู้ชมก็ยังจะได้ชมการขุดลอกคลอง อีกหลายวัน นะครับ มาแล้วครับสูบเครื่องสูบดูเครื่องสูบนะครับ ย้ายแบบวิธีทางลัดครับ เพื่อที่จะมาสูบน้ำล็อกนี้นะครับ ขึ้นมาเก็บไว้ให้ชาวบ้านได้ใช้นะครับ เนี่ยครับล็อกนี้น้ำยังเต็มอยู่เลย เนื่องจากสูบล็อกนั้นขึ้นมาเก็บไว้นี่ก่อนนะครับ นะครับย้ายสูบมาแล้วครับ หลังจากที่ยกท่อมาเสร็จเรียบร้อยนะครับติดตั้งสูบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาชมการสูบน้ำ นะครับโดยสูบ เขาเรียกว่าท่อสูบซิ่งนะครับ น้ำไหล ลงไปยัง ที่ขุดแล้วนะครับ นี่ครับสามคนเป็นพนักงานขับรถของ TIANCHAI 2526นะครับช่วยกันติดตั้งสูบนะครับ เนี่ยครับเครื่องสูบ นะครับสูบน้ำนะครับ แล้วน้ำที่ต้องสูบออกแล้วก็ขุดใหม่นะครับ นะครับน้ำไหลแรงครับ14 นิ้วครับ เครื่องสูบฮีโน่หัวสูบ ครับดูน้ำไหล สำหรับคลิปนี้นะครับดู การสูบน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ